เล่าข่าวสุดสัปดาห์ ในช่วงนี้ยังคงมีข้อมูลสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชามาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการ สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนแล้วก็ให้กำลังใจกับทางเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ด้วยนะคะซึ่งเมื่อวานนี้สองตุลาคมพลโทวรยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่หนึ่งท่านก็ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติของกองกำลังบูรพาในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วและบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วรับทราบข้อมูลในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมกับมอบนโยบายการปฏิบัติให้กับผู้บังคับหน่วยงานที่รับผิดชอบเน้นย้ำถึงการปฏิบัติงานว่าในทุกย่างก้าวคือการปกป้องอธิปไตยของชาติและได้ประชุมหารือร่วมกับส่วนราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมกับมอบของบำรุงขวัญให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานค่ะท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งได้มอบนโยบายให้หน่วยทหารพร้อมปฏิบัติการทุกรูปแบบตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปโดยยึดถือแนวทางการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดและเป็นไปตามกรอบเวลาในส่วนของด่านชายแดนทั้งหมดยังคงปิดและเพิ่มความเข้มงวดขึ้นนะคะที่สำคัญให้ทุกหน่วยเตรียมความพร้อมในทุกมิติเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นควบคู่กับการดูแลความปลอดภัยของประชาชนตามแนวชายแดนด้วยที่สำคัญที่ต้อง ดำเนินการตอนนี้ก็คือต้องสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนและยืนยันเจตนารมณ์ในการปฏิบัติงานของเราในการปกป้องอธิปไตยของชาติและรักษาผืนแผ่นดินไทยอย่างสุดความสามารถนะคะท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งก็ได้มอบนโยบายไปนอกจากนั้นแล้วหนึ่งตุลาคมค่ะพันโทสามารถแก้วศรีวัยผู้บังคับกองพันทหารราบที่สองกองพันทหารราบที่สิบหกเป็นประธานในพิธีประดับเครื่องหมายยศให้กับกำลังพลที่ได้รับการเลื่อนยศสูงขึ้นจำนวนแปดนายพร้อมทั้งกล่าวแสดงความยินดีและได้ให้แนวทางในการปฏิบัติงานในตำแหน่งหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบให้ตั้งใจปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถจะต้องมีความเข้มแข็งเสียสละและอดทนให้สมกับที่เป็นชายชาติทหารนั่นเองค่ะ เล่าข่าวสุดสัปดาห์